สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไป สุพรรณบุรีนะครับเอ๊ะสุพรรณบุรีปะวะเอ๊ะสุพรรณบุรีปะวะเออนั่นแหละ สุพรรณนั่นแหละเราจะไปเปิดบูธนะฮะมหกรรมนะครับผมกับงาน Brembo and Pirelli Qualifier สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนนะครับหันหลังก็ไปดูของได้ครับ อ่าอัดแน่นพร้อมของและท่อ เอ อาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อ เอ อาร์ Domino Matis อะไรก็อยู่ข้างในหมดเลยนะครับ มูลค่านับล้านนะครับของหลังเราตอนนี้นะครับ แต่ค่าตัวของผมนั้นไม่แพงครับขอแค่คุณมอบหัวใจผมก็พอมอบหัวใจผมก็พอ What the fuck? เดี๋ยวเราจะไปเอาเลนส์กล้องก่อน พรุ่งนี้เรานัดพริตตี้สาวๆนะครับเอ้ยไม่ใช่วันเสาร์เราก็มีพริตตี้สาวๆที่งานนะครับ
Okay.
ประมาณ สองคนนะครับ น้องๆก็น่ารักนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่งานสุพรรณนะครับไป
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ แถวบ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับ ซึ่งใกล้ถึงที่จุดหมายแล้วที่เราจะไปเนี่ย เราก็จะดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น พวก อ่างเก็บน้ำนะครับเขื่อนกระเสียวถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีตรงนี้มันจะเป็นพวกรีสอร์ทรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกบ้านพักนะครับต่างๆ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูวันพรุ่งนี้ตอนที่เราจัดอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเจอกันครับ โอ้
Every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your
นี่คือบรรยากาศรอบๆเลยนะฮะ สุดจริงๆเลยนะครับ อือหือ อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยว ผมขอไปเตรียมตัวเตรียมงานก่อนนะ
Till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Moto MVP นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ งานนะครับ Pirelli and Brembo Qualify สองพันยี่สิบ นะฮะ The King of the Adventure นะครับตอนนี้เราก็ อยู่ในช่วงของบรรยากาศนะครับของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแนะนำนะครับเราก็จะพาไปชมบรรยากาศในงานกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีพริตตี้สาวสวยนะครับประจำที่บูธเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไปครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับนะครับหัวหน้าเผ่า ซี บี ที นะครับ เป็นยังไงบ้างครับป๋าป๋าทีละ
เฮ้ย งานนี้มันแน่นอน ซีวี
งาน
ที ยกพวกมาถล่มหน้างาน
มาลมมามาเมา
นะ ทุกอย่าง เราจะยึดพื้นที่หน้างาน
<laughs> เราจะยึดพื้นที่หน้างานนะครับ
ได้ ก็ขอบคุณทางเมาลิกกับทางโดมิโนนะฮะที่สนับสนุนทีมของ ซี วี ที ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดี
มากเลย
เอาละฮะตอนนี้นะครับก็อยู่ถึง ขั้นตอนที่จะเป็นรุ่นตัวพันแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแข่งเนี่ยเราเราดูจากข้างหลังเนี่ยพี่ๆเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถ รุ่นใหญ่หมดเลยครับถ้าจะเป็นฮาร์เลย์ยามาฮ่านะครับรวมถึง Honda นะครับเป็นตัวพันซีซีนะครับข้างผมก็รวมกันก็พันซีซีแล้วเหมือนกันนะฮะพันซีซีแล้วเหมือนกันนะฮะ
พันซีซีแล้วเหมือนกันนะฮะ
ไม่อยากจะถอดทับบัฟเลยเขาเห็นรอยยิ้ม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาพิตตี้เนี่ยเดินไปดูนะครับไปหาพี่ๆเขาไปไปกัน ป๋าพีระนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
แกจะอยู่ในกลุ่ม ซี บี ที นะครับผม เอ่อแกใช้เวลาจากเชียงใหม่นะครับมากรุงเทพอ่ะสองชั่วโมง
เฮ้ย
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
บินเหรอ
นะครับยังไงก็ขอให้ป๋าสู้ๆนะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ขอบคุณ
ได้ครับสู้ๆครับป๋า
เช่นกันครับ
ได้ครับ
ช่วยหลบหน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมครับ
ต้องการกำลังใจครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้เลยฮะ
ทำไมคนแบบนี้อ่ะ โอเคครับตอนนี้นะฮะก็อยู่ได้ถึงครึ่งทางยังครับพี่แดงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แดงแนะนำตัวก่อนพี่แดงทำอะไรอยู่นี่
ครับ สวัสดีครับมดแดงครับ
ตอนนี้คือสนามมันประมาณสิบกิโล
ประมาณสิบ สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลหกรอบ The Buddy เนี่ย ผมเห็นว่าเมื่อกี้ล้มห้ามช่วยให้ buddy เข้าไปช่วยเท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าเกิดยกไม่ไหว
ก็อยู่ตรงนั้นครับ
อยู่ตรงนั้นเลย
อยู่ตรงนั้นครับ บัดดี้ต้องช่วยครับ
สุดท้ายแล้วพี่แดง เอนดูโร เวลาบอกหลีกหน่อยทำไง ไม่มีแต่
ให้พี่แต่
เล็กเล็กเล็กแต่ถ้าเป็นพวกนี้ adventure
ตรงนี้ใช้แต่
ติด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  ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่า อุบัติเหตุทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปต่อครับ ไปต่อได้ครับ นี่คือการยกนะฮะเขาน่าจะเรียนเรียนรู้มาเรียบร้อยนะครับ เป็นการยกที่ถูกต้องนะครับ ยกฟากหนึ่งขึ้นมานะครับ ล้มสนามนี้ไม่เจ็บมากเขาก็ยังไปต่อกันได้นะครับ อ่ะค่อยๆตอบตามเพื่อนไปนะครับ มีโอกาสเยอะนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะพลาดเหมือนกัน เอาละครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงเวลาที่ต้องกล่าว ลากันไปก่อนนะครับ ทุกคนก็ได้รางวัลขับขี่สนุกสนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่ม ซี บี ที นะครับผม เจ พี Rider ที่มาแข่งด้วยกันนะโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผมกล่าวมาอาจจะกล่าวไม่หมด เอส อาร์ ซี นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับผม เราจะมาเจอกันอีกทีน่าจะประมาณ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ กับการแข่งครั้งที่สองนะครับนะฮะเราจะไปเพชรบุรีต่อที่หนองยาป้องนะครับ เราจะไปดูว่า The Rock สนามที่สองเป็นไง เดี๋ยวไว้ไปเจอกันนะครับ วันนี้โมโต MVP ผมดิวขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม